ขอราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับวันนี้มาพบกับเซลล์ต้นอีกแล้ว วันนี้ไม่ได้อยู่สาขาพิมายนะ มาอยู่สาขา dealer เดียวกันก็คือผมมาอยู่สาขาปากช่องนะครับคุณผู้ชมนะ ปากช่องกับพิมายเนี่ยเป็นเจ้าของเดียวกันนะครับ dealer คิงยนต์เหมือนกันนะของผมเนี่ยจะมี โคโคราชบุรีรัมย์ บุรีรัมย์ทั้งหมดเลยนะครับโคราชศรีดาสามแยกปาก สำนักงานใหญ่พิมายแล้วก็ปากช่องนะครับ วันนี้ครับคุณผู้ชมคลิปนี้ห้ามพลาดเลยสำหรับสายบรรทุกรถคอกต้องบอกว่าคันนี้สุดทุกอย่างจริงๆสุดทุกอย่างเลยเดี๋ยวผมพาไปดูว่าสุดยังไงนะฮะ ใส่แต่อุปกรณ์แบบ โอ้โหราคาสูงๆทั้งนั้นแล้วทำย่อแบบย่อเต็มระบบด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสำหรับการทำรถสายย่อเนี่ยเขาต้องทำยังไง นะมีการใส่อุปกรณ์ตรงไหนยังไงไปบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับนี่ครับก็กำลังตกแต่งนะครับเอารถไปส่งนะครับที่จังหวัด นครนายกก็เลยมารีวิวให้ดูก่อน คันนี้นะฮะทำมาจากรถตอนเดียวเครื่อง สามพัน นะครับตอนเดียวเครื่อง สามพัน นะครับคุณผู้ชมนะราคารถเปล่าๆเนี่ยถ้าไม่รวมอุปกรณ์นะฮะ ห้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน แต่ดูอุปกรณ์คันนี้ฮะ เป็นไงฮะโอ้โห สวยมากนะสวยมากบอกเลย ทั้งสวยทั้งสุดนะคันนี้ สำหรับด้านหน้านะครับผมคันนี้ใช้เป็นแม็กเลนโซ่ ดี วัน เอฟ ซี นะฮะเลนโซ่แท้ ดี วัน เอฟ ซี นะครับเป็นแม็กหกก้านนะ หกก้านแบบนี้เลยสวยๆข้างหน้ากว้าง เก้าจุดห้า ใช้ยาง สองสี่ห้าทับสี่ห้า ขอบ สิบแปด นะครับมีการโหลดข้างหน้าทำสตัดมาแล้วก็ใส่ฝาครอบปั๊มเบรกน้ำเงินโอ้โหสวยๆเข้ากับสีบอลเงินเลยไหมฮะ นี่เป็นไง ในส่วนของล้อหลังนะครับคุณผู้ชมคันนี้นะครับใช้เป็นแม็กเลนโซ่แท้ขอบ สิบห้า นะครับยาง สองสองห้าเจ็ดห้า เป็นยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ก็คือเป็นยางบรรทุกโดยเฉพาะคือเขาเรียกว่าอะไรถ้าสายเล่นกันเนี่ยจะรู้ดีแล้วว่า ถ้าบรรทุกเนี่ย ส่วนใหญ่เลยก็ต้องเป็นยางยี่ห้อนี้แหละ นะครับต้องเป็นยางยี่ห้อนี้ นี่เป็นไงนะครับก็เป็นใช้เพาโปนะครับเพาโปเบรก เอ บี เอส ลูกปืนใหญ่นะครับที่นิยมกันปัจจุบันแล้วก็ท้องตลาดเนี่ยจะใช้รุ่นนี้กันเยอะมากนะปัจจุบันไม่มีปัญหาเรื่องไฟ เอ บี เอส โชว์นะฮะรุ่นนี้ใช้งานได้เลยจบๆยาวๆนะฮะ ส่วนตัวคอกนะครับ คันนี้ใช้เป็นคอกไทเท นะครับซึ่งในตัวคอกเนี่ยในเรื่องของโครงที่ใช้ในการแบกรับน้ำหนักแรงอัดเนี่ยจะใช้เป็นแป๊บประปานะเกลียวน้ำเงินนะครับ แป๊บประปาเกลียวน้ำเงินนะครับนี่แล้วก็รอยเชื่อมนะครับมีการเก็บป้องกันสนิมให้เป็นอย่างดี ส่วนพิเศษกว่านั้นสำหรับคอกตัวนี้นะฮะใช้เป็นไทเท นะครับ ปกติมันจะเป็นเลสนี่มันจะเป็นเลสอย่างนี้ใช่ไหม แต่อันนี้นะครับก็แซมไทเทเข้ามานี่ เป็นไงฮะ สวยๆ แล้วก็เอกลักษณ์เขาควาย งานของใครฮะ เดี๋ยวบอกนะฮะ คลิปนี้ยืนยันได้เลยว่าเป็นงานของใคร นะครับ ส่วนด้านหลังกันตกนะครับ ก็เป็นแป๊บประปาเหมือนกัน แล้วก็ใช้แซมไทเทเข้ามานะครับ แซมไทเทเข้ามา ส่วนคอกนี่เลยฮะ คอกงานของช่างบึ้งนะครับ คุณผู้ชม นะครับ งานของช่างบึ้ง นะครับ ราชบุรีที่เขาบอกว่าเป็นหัวจ่าย นะครับ เป็นหัวจ่ายก็งานช่างบึ้งเลย นะครับ ส่วนพิเศษไปกว่านั้นนะครับสำหรับท่านใดอยากได้แบบคันนี้นะ เดี๋ยวผมแกะให้ดู คันนี้นะฮะมีปูพื้นสแตนเลสด้วยนะครับ คือแบบบอกเลยว่าคันนี้ทำครบทุกจุด นะครับ อะไรทำได้ทำหมดเพื่อการบรรทุกทีเดียวจบ อื้อ นี่ฮะ ปูฝาท้ายนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ ยึดด้วยรีเวท นี่ยึดด้วยรีเวทนะครับ แล้วก็อันนี้มีตัวกันลื่นให้ อันนี้เป็นเลสนะฮะ ตัวนี้เป็นเลสจะสามารถป้องกันสนิมได้ นะครับ ฝาท้ายเป็นเลสแล้วก็คันนี้ดามกระบะหมดนะครับ บนล่าง นะครับ เพื่อความแข็งแรง นะ มีดามกระบะเรียบร้อยเลยนะครับ นะ เดี๋ยวผมขอล็อกก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูช่วงล่าง นะครับ ส่วนช่วงล่างของคันนี้นะคุณผู้ชม บอกเลยว่าสุดมาก ดูนะฮะ โช้คไขว้เป็น Profender นะครับ โช้คไขว้สกีเรียบร้อยหมดนะครับ Profender สองคู่ แล้วก็แหนบบรรทุกนะฮะ โอ้โห แผ่นใหญ่ๆอย่างนี้ สิบล้อครับ คันนี้ใช้แหนบสิบล้อนะครับ มาด้วยตรงเตงนี่ฮะ ตรงเตงบูทเหล็ก เห็นไหม ตรงเตงบูทเหล็กตัวนี้นะครับ เป็นตรงเตงโหลดโดยเฉพาะ เห็นไหมว่า ตัวหูแหนบกับตัวตรงเตงข้างบนน่ะ มันแทบจะชิดกันเลยนะครับ นี่แบบนี้นะฮะ แล้วก็อัดจาระบีได้นะครับสำหรับตรงเตงนี้ นะ นี่ ย่อที่ตรงเตงไม่พอนะครับ ถ้าจะโหลดแบบนี้ นะครับ เพราะว่าคันนี้โหลดอะ อยู่ประมาณนี้ครับ สามนิ้วสอด นะครับ สามนิ้วสอดนะ โหลดแค่ตรงเตงไม่พอครับ นี่หูแหนบด้านหน้า ย้ายครับ เจาะรูใหม่ย้ายให้อยู่บน เพื่อให้มันโหลดลงได้เยอะที่สุด นะครับ นี่แบบนี้เลย นะ ต้องบอกเลยว่าสเต็ปคันนี้สุดจัดนะครับ ราคาของทำไปเกือบแสนห้าคันนี้ นะครับ นี่ แล้วก็คันนี้จะมีดามกระบะมาเรียบร้อยนะครับ โอ้แต่มองไม่เห็นมันเตี้ยจัดนี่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  นะฮะ พอเห็นอยู่แต่ว่าดามกระบะมาเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้ทรงสวยๆประมาณนี้เลยนะคุณผู้ชม นี่ก็ สำหรับวัยรุ่นเนี่ยสเต็ปเนี้ย ผมมั่นใจว่าถูกใจแน่นอนนะครับสเต็ปวัยรุ่น นะก็เห็นลูกค้าทำถามมาอยู่ เรื่องราคาแปลงหน้าแต่ว่าก็ยังไม่ได้ตกลงที่จะทำก็ ไปทำเพิ่มเติมเองทีหลังก็ได้นะครับประมาณนี้ก็ถือว่า ครบสวยและเด่นเป็นสง่าแน่นอนนะฮะ นี่สำหรับตอนเดียวเครื่องยนต์ สามพัน ส่วนท่านที่ถามว่าครับว่าตอนเดียวของเราอ่ะมีสีอะไรบ้างอ่ะนี่ก็จะมีทั้งหมดสามสี เทาดำบอลเงินขาว นี่สีขาว นะครับมีทั้งหมดสามสี จะมีในเครื่องยนต์ สามพัน และ หนึ่งพันเก้าร้อย แต่ถ้าเกิดเอาไปบรรทุกอย่างเงี้ยครับ หนักๆอย่างเงี้ย สี่ห้า ตันนะครับ ก็เล่น สามพัน ไปเลยจบๆนะครับส่วนคอกนะฮะผมลืมนับชั้นให้ดู คอกเนี่ยจะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบชั้นครึ่งก็คือเมตรสามห้า ถามว่าถ้าทำเพิ่มเป็นสิบเอ็ดชั้นครึ่งอะไรอย่างนี้ได้ไหมก็ได้ ก็เพิ่มมาอีกประมาณสิบเซนเพราะว่า แต่ละช่วงล็อกมันเนี่ยเขาจะตีไว้ประมาณสิบเซน นะครับประมาณนี้นะที่ที่ผมเห็นเขานำนับให้ดูนะนะครับสเต็ปนี้ก็ถือว่าจบแน่นอนแล้วก็สุดจริงๆนะครับ นี่ราคาดาวตอนนี้ก็เริ่มต้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคารถที่รวมอุปกรณ์แล้ว นะครับใช้เงินอยู่ประมาณ ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ส่วนอุปกรณ์เลือกได้นะครับถ้าท่านใดไม่อยากย่อแบบนี้ก็ได้แต่คันวันนี้ที่มาถ่ายให้ดูก็คือย่อแบบเต็มระบบไปเลยนะครับเอาใจวัยรุ่นนะครับที่ไปบรรทุกซิ่งๆนะครับผม โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ